วัดท่านสร้างโยมท่านช่วยเป็นลำเมื่อสวงรวมบวงสรวงเชิญแม่ย่านาง ลงลำนาวา
ฝนเม็ดน้อยย่อยหยดลงมา กลางพรรษากลางมหานาที พี่น้องไทยหน้าใสเปรมปรี น้ำท่าดีมีบุญแข่งเรือ แพ้ปีกลายฝีพายใจเหี่ยวเลี้ยวทางไหนแรงใจนั้นไม่มี ขอเธอแม่ย่านางช่วยที สู้ปีนี้เพื่อวัดของเรา
ฝีพายหุ่นดีปีนี้ต้องเชียร์ ฝีพายหุ่นดีปีนี้ต้องเชียร์ วัดท่านสร้างโยมท่านช่วยเป็นลำเมื่อสวงรวมบวงสรวงเชิญแม่ย่านาง ลงลำนาวา
ตกปีนี้เป็นงานอินเตอร์ เอา number หนึ่งนั้นมาโชว์จีนฝรั่งฮ่องกงอินโด สิงคโปร์ Japan and ลาว พายจำพายพายจนน้ำแตกพุ่งหัวเรือแหวกไปโลดสุดแรง เร่งเรือไทยไม่ให้ใครแซงโทมสุดแรงเพื่อแม่ย่านาง
เอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยเอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยฝีพายหุ่นดีปีนี้ต้องเชียร์ เอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยเอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยฝีพายหุ่นดีปีนี้ต้องเชียร์
ขวาขวา โอ้โหเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ออกไปพร้อมกันดีมากครับออกไปพร้อมกันดีมาก โอ้เอาครับทักทายใส่กันแล้วครับต่างฝ่ายต่างทักทายใส่กันแล้วครับเริ่มชมที่
ตกปีนี้เป็นงานอินเตอร์ เอา number หนึ่งนั้นมาโชว์จีนฝรั่งฮ่องกงอินโด สิงคโปร์ Japan and ลาว พายจำพายพายจนน้ำแตกพุ่งหัวเรือแหวกไปโลดสุดแรง เร่งเรือไทยไม่ให้ใครแซงโทมสุดแรงเพื่อแม่ย่านาง
เอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยเอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยฝีพายหุ่นดีปีนี้ต้องเชียร์ เอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยเอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยฝีพายหุ่นดีปีนี้ต้องเชียร์
ท่านนายกประทินนาคสำราญนะครับจะเป็นตัวแทนของทีมเรือเทพเจริญศิษย์ขึ้นรับถ้วยพระราชทาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ครับท่านจิรายุทธวัฒนารัตน์และก็ท่านประทินนาคสำราญนะครับจะขึ้นรับถ้วยพระราชทานจากท่านผู้เป็นประธานนะครับรับมอบนะครับตอนนี้ท่านประธานได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ นะครับได้ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นจะเป็นหน้าที่ของทางท่านนายกนะครับประทินนาคสำราญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสดียงครับจะเป็นผู้รับมอบต่อหน้าเบื้องพระบรมสารีริสลักษณ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสียงปรบมือดังๆครับ โอ้ แล้วก็กลับไปอยู่เพชรบูรณ์อีกแล้ว <laughs> เอาครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอทุกท่านมีความสุขครับ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่ง